บีบิมบับ ใครอยากทำกินที่บ้านง่ายมาก บีบิมบับสูตรรสมือเมีย จังซี่ ทัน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  รสมือเมียวันนี้พาไปเกาหลี และนี่ก็คืออาหารจานเดียวของเกาหลีนะฮะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ยอดฮิตเหมือนกันเราก็ชอบอร่อยติดใจเป็นเมนูที่สั่งประจำข้าวอะไร
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่ใส่น้ำมันไปแล้วนะ
น้ำมันมะกอก เนื้อไก่
หมักแล้ว
หมักไว้
หมักด้วยอะไรมั้ง
ผงปรุงรสผงกระเทียมพริกไทยพริกไอซ์แลนด์
ก็คือใช้พริกป่นบ้านเราไหม
เป็นปาปริก้าดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นพริกป่นบ้านเรามันจะคือจะเผ็ดเลยใช่ไหม มัน
จะได้
ไม่ติด ฟุ้งไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหั่น
หอมเนี่ย
น้ำมันงาไปนิดหน่อย ให้มันหอมหอม แล้วก็ ปรุงเป็นเกลือพริกไทย
สวัสดี คือเขาทำ เองก็เอาที่สะดวกนะครับ
เราต้องการทำให้มันยุบ
ให้สุกแล้วก็ อีกนิด
ลวก
เดี๋ยวมันคลุกกันเป็นข้าวยำกัน
ใช่ ซอสสำหรับบีบิมบับ
บีบิมบับกินคู่กับกิมจิแล้วก็ผักสดนี่ก็คือมะเขือเทศเพื่อสร้างสีสันเวลาจะกินก็คลุกกันกับซอสบีบิมบับอันนี้ที่ชอบสุดคือไข่ ไข่ดาว
ถ้าเป็นหม้อหินนี่ก็จะแบบฟินมากนะ
โอ้โห เพราะว่าความร้อนของหม้อหินเนี่ยมันจะยังทำให้ข้าวของเรา ที่อยู่ข้างล่างกรอบมือ ก็คลุกเข้าไป
วันนี้จานเราไม่อำนวยให้คลุก
หรือว่า ใครอยากทำกินที่บ้านง่ายมากอืม
ใส่ชามใส่กะละมังใหญ่ๆเลยคลุก
อืม
มันจะฟินมาก
เป็นลืมใส่งาคั่วอย่างที่บอกว่าเครื่องปรุงเยอะมากนะอยู่ที่เราจะใส่หรือไม่ใส่อะไรนะขออนุญาตใช้มือนะนี่กินกับ สลายแผ่นของเกาหลี ยิ่งเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกนะจริงๆผักบางอย่างก็ต้องทำสุกนั่นแหละถึงจะกินได้แต่ผักบางอย่างก็กินสดก็ได้อย่างแตงกวาไม่ต้องมาผัดก็ได้ แต่ผัดแล้วก็ยิ่งหอมเนาะ จังซี่ อือหือ ไข่ อืม อร่อย ผัก อือหือ ไก่ มะเขือเทศ อือหือกิมจิอืม มี โปรไบโอติก รสมือเมียอร่อยสุดๆผู้กินกับ